ลมหนาวก็มาเนาะครับผมท่านผู้ชม กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอุ้ยลมแห้งแห้งมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดง โอ้ยเสียดายครับงวดที่ผ่านมา ห้าสองเจ็ดห้าสองเจ็ดถ้าขึ้นแต้มหนึ่งสามเจ็ดเข่าเต็มเต็มเลยเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยสำคัญเด้ ภูมิเจ้าที่มาหานี่ ยินข่าวมาอีกแล้วครับผมท่านผู้ชม ภูมิเจ้าที่มาแล้วงวดที่บอกว่าบอกนะครับผมเขียนเส้นเอิกเลย เขียนเส้นเอิกคล้ายๆก็จะงวดที่พระเจ้ามาเอาแต่แรกๆเลยสามแปดเขียนเส้นผากเนาะแต่งวดนี้เพิ่นว่าเขียนเส้นเอิก เดี๋ยวไปถามฟังน้ำกันครับว่าเลขจะเป็นตัวใดเรื่องเล่าจะเป็นจังใดจะเป็นผู้ใดมาเขียนเส้นเอิกไข่พ่อแดง เลขที่ถูกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องนุบอเดี๋ยวให้พี่น้องไปฟังจากปากพ่อแดงเองเนาะครับผมเนาะแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับพ่อแดงกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พลาดไปน้อยเดียวเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ
โอ้ยห้าสองเจ็ดว่าสัน
มันก็ออก
สิว่าสามเจ็ดก็บ่ว่าเนาะ
ครับ นี่มันเป็นออก
มันออกสามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ดเต็มเต็มเลย
ถ้าขึ้นซื้อขึ้นอีกแป๊บนึงก็ถือ
แม่นพาขึ้นแต้มหนึ่งเขาเต็มเป๊ะเลย
ครับผม
เอางวดนี้แม่นผู้ใดก็พ่อแดงมามาเขียนเสนอไข่
ปูครับ
ปูใดครับผม
ปูผมนี่ล่ะ
ปูที่พันมาบอกหาสามสองเจ็ดงวดที่ผ่านมานี่บอก
ครับผม
อื
ไม่เขียนใส่หนังเอิกเรื่อยเดียน ใส่หนังเอิกผมนี่ล่ะ
เพิ่นมามาเหมือนมาเมื่อใดพ่อแดง
มาว่านนี่ครับ
มาเมื่อวานนี่
ครับผม
เพิ่นจมบ่ล่ะ
เพิ่นอยากกินของหวานบ่ได้กิน
บ่ได้คิดแต่ว่าบอกสามเจ็ดบ่บอกเพิ่น
ครับ
บอกอีหยังสองเจ็ด
เอาเสียไรสนมาบอกสองเจ็ดเพิ่นมาผีบอกให้
ผีผีบอกหนคนบอกคืน
ผี ครับผม
โอ้
เพิ่นวางสันเด้ให้ผมฟัง
เออ
อันเอ้า กูบอกบอกว่ากูเขียนเลยใส่หนังเอิกเลย
เขียนให้เลย
ครับ เขียนให้ผมเลยใส่หนังเอิกให้ผม
คือกันกับงวดสามแปดนั่นบ่
ครับผม
สามแปดก็แม่นปูนี่แม่นบ่ที่เพิ่นเขียนใส่ให้
ปู ครับ
อืม
ตัวอันนี้ สองเจ็ดนี่ที่กัน
โอ้เพิ่น
เพิ่นกันมา
เพิ่นมาบอก
มาบอก
โอ้แต่ว่างวดเพิ่นว่าสิเขียนใส่ให้เลย
เขียนใส่ให้เลยครับ
อืม
เขียนให้เลยใส่หนังเอิกเลย
โอ้
สามหก
สามหก
ครับ
สามหก สามหกหกสามนี่บ่
ครับผม
อืม มาเขียนใส่หน้าเอือไข่สามหกตัวเดียวเข่งๆ
ครับ
แต่ว่าก็กลับน้ำนอ
ครับผม
ไปแล้วก็กลับว่าน้ำสามหกหกสาม
ครับ
อืมเพิ่นว่าจังไหนก็พอแดงอีก
อันเพิ่นมาให้ได้กินเด้อเที่ยวนี้บ่ให้พลาด มาหันมือซื้อก็ไข่อยู่เพิ่นว่า โอ้ปูว่าซั่นคือบ่บอกให้เต็มๆโลดว่าซั่นอย่าบอกที่ห้าสองเจ็ดสองน่ะ
สองเจ็ด
ครับ บอกเต็มๆโลดว่าซั่น
บอกตรงๆเลยเนาะ
ครับ
คือกันกับงวดสามแปดนะเนาะ
ครับผม
งวดนี้เพิ่นว่าจังไดล่ะสามหกนี่มันใจแห้งบ่
เพิ่นก็ ให้มันใจแห้งครับ ตัวนี้มันใจ พลาดแต่งวดบางหัน เพราะว่าบ่ได้ซื้อขึ้นดอกว่า
อ
ถ้าซื้อขึ้นแต้มนึงหนึ่งเต็มเลยเฮา
ืม คัน เอฟ ซี เพิ่นรู้จักความเพิ่นซื้อกันจังซี่ก็ได้เด้เนาะ
ครับผม
ตัดเลนสองเจ็ดสามเจ็ดจังซี่แม่นบ่เนาะ
ครับ
อืม
มานี่บ่ให้พลาดว่าซั่น
ไม่พลาด
เขียนใส่หนังเออให้ด้วยว่าซั่น
รับประกันเลยบ่ เขียนใส่หน้าเอือกตัวแดงที่เครื่อง
ครับ
อืม
เอาว่าซั่น มันให้ผู้ได้กินน้ำหวานเด้อว่าซั่น เออสิซื้อให้กินดอกถ้าถืองวดนี้เว้ย
<laughs>
อันเพิ่นมาหาผมผมเพิ่นก็สิให้ผมซื้อให้กินอยู่หรอกว่าซั่น เออว่าซั่นเอาให้เพิ่นถือเด้อว่าซั่นงวดนี้เว้ย
อ่า
ให้เต็มๆเลยว่าซั่น ไปมาไทยก็บ่ไปว่าซั่นสิมาหาแต่เจ้านี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นได้เคยได้กินน่ะนะครับ
อื
การ
ม
เด็กตัวอ่อนแปดสาม
ได้ถามเพิ่นบ่เพิ่นได้มาแต่ไสเลขตัวนี้
เพิ่นแปลมาจากคุณนะครับ
เอามาแต่ไสพ่อแดง
กองสลาก
กองสลาก
ครับ เพิ่นไปมาเลย อยากมาหาผม
อืม
เอาว่าซั่น กูเหยียบไว้ให้มึงแล้วล่ะว่าซั่นงวดนี้ว่าซั่น มาหันนะมึงบ่ได้สิพิวเลยว่าซั่นกูสิได้กินน้ำหวานก็บ่ได้กินที่ว่าซั่น
เออ
ว่าปู่บอกอัน เจ็ดสองเนาะ
ได้บอกสองเจ็ดห้าสองเจ็ด
ครับ
เพิ่นบอกนั่นห้าสองเจ็ดแต่ว่าเลขเพิ่นกันสามตัวมันอยากฟิวเนาะ
ครับ
เป็นอีหยังจังว่าอยากฟิวแต่ว่าสองตัวนี่เป๊ะอีหลีเด้
ครับ
เขาออกมาแบบตรงๆเลยคือจังเขียนให้สามแปดก็ออกสามแปดงวดก่อนเขียนให้ใส่แขนก็ออกตรงเต็มเลย เออแปลกอยู่คันบอกสามตัวนี่ยากเนาะ
มานี่ เพิ่นว่ามันผิว เพิ่นว่า ข้อยไปเหยียบมาแค่ได้แค่นี้
เพิ่นว่า
ครับ
ได้มาแค่นี้
ครับแต่ว่าอย่าไปเอาสามตัวไผเพิ่มขึ้นก็บ่ต้องเอาเอาแค่สองตัว ตามกูบอกนี่นะ
สามหกหกสามเม็ดเดียวเข่งเข่งแคนแคน
ครับ ครับผม
เพิ่นบอกอยู่ว่าพ่อแดงว่าเป็นบนหรือเป็นลาง
เดี๋ยวถ้าอันเพิ่นผู้เพิ่นสิซื้อครับ
ก็แล้วแต่จะพี่แพงเอาแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่กล้าฟันว่าอยู่บนอยู่ล่างเพิ่นก็บ่ว่า
ครับ
เฮาซื้อเฮาก็ต้องขึ้นบนลงล่างนํไปแล้วก็กลับมานำจังซี่เนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
มันก็คือกันแต่ว่าส่วนมากเพิ่นบอกสองตัวนี้เลขเพิ่นมักจะเป็นเลขล่างได้หลายกว่า หลายหลายกว่าเป็นเลขบนแต่ว่าก็มีอยู่ดอกครับก็บ่แม่นว่าแต่ล่างอย่างเดียวบางครั้งพอเที่ยงมาหาพ่อแดงปูมาเขียนให้จังซี่ก็เป็นเลขบนก็มีแต่ว่าส่วนมากที่เห็นเป็นเลขล่างหลายกว่าเลขบนเนาะเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ ครับผม
เอาเพิ่นว่าจังไดอีกพ่อแดง
เพิ่นว่าให้ได้กินเด้อเพิ่นว่า ปู่สิเมื่อเด้ว่าซั่น
อ๋อ
เอาไปว่าซั่น อันด้านข้างนี่เพิ่นสิมาเฮ็ดศาลพระภูมิให้อีกอยู่เด้
อื
ผู้เพิ่นได้
ม เพิ่นได้
ครับ
อืมเนี่ยเพิ่นสลาดซื้อเนาะ
ครับ
สลาดซื้อบอกบอกสองเจ็ดซื้อสามเจ็ดก็สิถือตัวเนาะ
ครับผม
อ่ะมาว่ากันครับผมท่านผู้ชม มันหลุดก็คือจังมันหลุดล่ะครับผมแต่ว่าหลุดมันก็บ่น่าเกลียดเนาะเพิ่นบอกห้าสองเจ็ดถ้าตัดเลนก็สองเจ็ดถ้าบ่ได้ซื้อขึ้นซื้อลง เป็นสามเจ็ดจังสี่ก็เข้าเต็มเต็มๆเนาะครับผมเนาะ
ครับ
แต่ว่าพอเที่ยงว่าคาเพิ่นมาบอกสองตัวนี้สำคัญนะครับผมท่านผู้ชม ถ้ามาเขียนใส่ให้สองตัวนี้สำคัญอีหลีเคยเห็นสามแปดเข้าตรงเป๊ะเลยบ่ได้กลับบ่ได้ขึ้นได้ลงอีหยัง ลองเบิ่งเนาะครับผมเนาะไผมักลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงใหญ่พี่ให้น้องให้พ่อแดงยกกับพี่น้องในแคปหน้าจอไปเบิ่งเนาะเพราะมันเหลืออีกหลายมืออยู่ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับพ่อแดงเฮาครับผมผมท่านผู้ชม ตัวเลขของพ่อแดงเนาะครับผมเนาะให้พ่อแดงเพิ่นยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งครับผมเลขหางเดียวเม็ดเดียวล่ะครับผมตามจริงผมบอกสามหกเนาะพ่อเที่ยงก็เขียนกลับให้นำ หกสามสามหกครับผม แต่ว่าเตียวตีเพิ่นมาให้เน้นๆเนาะครับผมเนาะก็คือสามหกนะครับผม สามหกเดี๋ยวเขียนเส้นใต้ให้จักหน่อยก่อนเอาพ่อแดงเนาะนี่
ครับผม
เลขตัวนี้สามหกสามหกนี่ตัวนี้เรียกเพิ่นบอก เพิ่นมาเขียนใส่หน้าอึกพ่อแดงนี่สามหกตัวเดียวเข่งเข่งแขนแขนครับผมท่านผู้ชม เป็นอย่างพอเที่ยงให้เน้นว่าสามหกสามหก แต่ว่าก็กลับให้อยู่เนาะครับผมเนาะเพราะว่าเคยเห็นเพิ่นมาบอกสามแปดออกสามแปดตรงๆอันนี้ก็เลยเน้นให้สามหกแต่ว่าก็เขียนกลับไปให้นำครับผมหกสามแต่ว่าระวังเด้อครับผม เลขบนบ่มีหางเนาะเอาเลขของของบ่มีหากครับผมของบ่มีหากเนาะมันก็สามารถลิ้นไปได้บางเทื่อหกกับเก้าอาจจะเป็นตัวเลขเดียวกันก็ได้นะครับผมท่านผู้ชมซื้อกลับหัวกลับหางคือน้ำแน่สามหกสามเก้าจังสี่เนาะครับผมเนาะหกสามจังสี่เนาะอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมเป็นหยังห้องแห้งแต่เนาะบ่เที่ยงมื้อนี้ร่มแห้งครับผม <laughs> แต่ได้ครับผู้ชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่กับตัวเลขของพ่อแดงเด้อครับผมภูมิเจ้าที่มาบอกเขียนเสนาเอิกบ่เป็นมาบอกหรอกครับเขียนเสนาเอิกให้เม็ดเดียวเก่งๆเลยสามหกให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานคลิปหน้างวดหน้าเดี๋ยวพ่อเที่ยงมาติดตามให้อีกครั้งหนึงเพื่อเพิ่นมาย้ำให้เนาะหรือว่าจังไดเฮาก็ต้อง หาเบิ่งอีกโค้งสุดท้ายนำกันนะครับผมท่านผู้ชมเอาสุดท้ายนี่ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมคลิปนี้พ่อเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันคือเก่าแล้วครับผมท่านผู้ชมพ่อเที่ยงได้ของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของใส่ขาใส่ขายสีพึ่งหนองช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีโชคลาภก็มีเนาะครับผมเนาะผู้ใดได้ไปใส่ขาใส่ขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อแดงขอบคุณหลายๆคร
ครับผม คัรับผม
บ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่าลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ มเป็นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเห็น วัตถุนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา